สวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาดูบอนสีศิลาหุ้มทองนะครับ นี่ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแบบหน้าดุโหดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม เขาก็จะมี เม็ด สีขาวอมชมพูนะครับ หน้า ของเขาก็จะ โหดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับใบของเขา สวยงามมากครับก้านของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับผมรูปใบก็จะเป็นทรงไทยรูปหัวใจนะครับใบใหญ่นะครับเลี้ยงง่ายนะครับเพื่อนๆครับ ต่อมานะครับผมเราจะมาดู ศิลาหุ้มทองหน้าหวานๆนะครับเพื่อนๆครับ ศิลาหุ้มทองตอนนี้นะครับผมออกมาหลายหน้ามากๆเลยนะครับบางทีก็หน้าเขียวเปิดๆนะครับผม บางทีก็มีหน้าอมชมพูแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมี รูปใบทรงรูปหัวใจนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับเลี้ยงง่าย ใบของเขา ก็จะมี สีสันสวยงามนะครับเพื่อนๆมีสีชมพูนะครับ สีแดงนะครับผมฮาร์ปก็มีนะครับผมนี่นะครับ ความฮาร์ปของเขานะครับผม ฮาร์ปชมพูฮาร์ปเขียวแดงนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากครับแล้วก็มี ก้านใบของเขานะครับผมก็จะเป็นก้านสีชมพูนะครับ สีแดงนะครับผม ตอนนี้เขาก็แทงหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับเปรียบเทียบกันนะครับผมกับ ศิลาหุ้มทองหน้าโหดของเรานะครับ นี่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแบบเก่านะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับหน้าหวานหน้าเขียว ด่างฮับฮับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับสวยงามมากครับ อันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับผมมาเปรียบเทียบนะครับศิลาหุ้มทองแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะครับผมตอนนี้ศิลาหุ้มทองของแต่ละสวนนะครับผมก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ หน้าเทพบ้างนะครับผมหน้าโหดบ้างหน้าดุบ้างนะครับผม ส่วนมากแล้วนะครับผมศิลาหุ้มทองก็สวยทุกต้นนะครับเพื่อนๆก็มีความสุขนะครับผมกับการเลี้ยงบอนสีนะครับผมมีเยอะแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆบ้างนะครับแล้วก็มี แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เอาไว้ขยายทำพันธุ์ต่อไปนะครับผมแล้วก็ทำจำนวนเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับผมมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาเปรียบเทียบศิลาหุ้มทองหน้าหวานกับหน้าโหดๆนะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมกับความสวยงามของศิลาหุ้มทองนะครับตอนนี้เขาก็มีหน้าเทพหลายหน้ามากๆเลยนะครับผมแต่ละสวนก็มี ไม่ซ้ำกันนะครับผมแต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหน้าแบบไหนนะครับก็กดติดตามรับชมไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตต้นบอนสีเทพๆให้ชมอีกนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมสวัสดีครับ